เดี๋ยวนะ กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง ตอนนี้ลูกสาวสลัดกำลังล้างถ้วย สบายดีลูก กำลังล้างถ้วยอยู่เนาะผมกับบมัด หมดแดงได้เลย พอดีเลยพอน้ำหมดแล้วเราก็จะได้ง่ายทั้งเนาะ ล้างให้สะอาดได้อลูก เลยเนาะ อีหลาอีหลาไปได้ลูก ล้างยาไม่ได้ลูกลูก ล้างให้สะอาดเลยเด้อ เจ้ายังไปนั่งแต่ประเดี๋ยว เอา ไม่ไม่ได้สะลูก เอ้า <laughs> อีกอันหนึ่งนี่จ้ะ มันก็ อยู่เฮือน เมื่อวานนี้กระทั่งนางน้อยเพิ่นมาเนาะ เพิ่น ก็มา เพราะว่าปิดเทอมเด้ เพิ่นก็มาเยี่ยม ทางพ่อเพิ่นแล้วก็ มาขอเงินนำพ่อเพิ่นซื้อเครื่องนักเรียนแต่ว่าเมื่อวานนี้ยังบ่ทันเจอพ่อเพิ่นซ้ำเพิ่นเด้อ โดย เอฟ ซี หลายคนก็ขึ้นฮอดคิดถึงทางเพิ่นเนาะ โอ้ยทันเด้ ไม่ละไม่มาพี่โล ไม่มาพี่ หลังจากที่กดแล้วก็ สิมาเป่งน้ำกบออก โดย หลังจากที่แปะปล่อยน้ำกบก็ ปลายไว้ให้แห้งเดี๋ยวสิเปลี่ยนน้ำใหม่เนาะ โอเคเนาะ หลังจากที่กวนแล้วก็ เออไปปล่อยน้ำกบแล้วเนาะอ้าอีหลาแม่บอกให้เก็บลูก ก็มาทางสาวน้อย คนงามซ้ำไว้นี่แหละ
Hello.
กำลังล้างถ้วยอยู่
Hello. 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 Hello.
มดบริการบริหมดนะ
Hello.
โดย หลังจากที่ รอให้น้ำกบแห้งเขาก็สิมากวาดทางหน้าต่ออีกเนาะ ได้ได้บ่ลูก หลับไปน้ำได้บ่ฮะ หืม อ้าว กินแล้วแหละ ไอ้โชคโชคโชค อื้อหือ ย่อไว้ย่อไว้ หืม ใส่ขู่ลูก ตั้งน้ำมาเอาถ้วยตั้งน้ำใส่น้ำ เอาไปไว้ให้แม่ไว้ ใส่มานี่ลูก คว่ำคว่ำกวบกวบไว้กวบกวบ เดี๋ยวเนาะ น้ำกบก็จะสีมัดยำได้ ถ้าเอาเกลือมาเปล่านี่ลูก นี่ลูกนี่ไปไปจุดนี่ ใบมะกะทินตกลง บ่ลงนะลูก มันคุลงมาทางนี้แล้ว ใช่โชคไอ้น้อย ไอ้น้อยนี่ใช่แต่เสียงเด้อ เก็บไปลูกเก็บไปเก็บไปจูดบ่ไม่เห็นแบบนั้น โอ้มองขี้อ่ะพวก มึงเก็บอะไรไปพู ไปจูดรถ โดย น้ำยังพันออกมันไปงานอะไรอีก หลังจากที่กวดนี้แล้วเขาก็จะไปเบิ่ง เดี๋ยวลูกขาดลูก เขาก็จะไปเบิ่งเนาะว่าน้ำกบแห้งหรือยังเนาะ เลย เดี๋ยวขาดลูก เอาถุงอันนี้ไปจูดพร้อมเด้อ
ของมันฮะ
นี่นี่นี่ เป็นยังลูก อย่างแตงจะลงอยู่ในน้ำฮัน เจ้าคือดื้อเดี๋ยวบอกหน่อยเจ็บนะ โอ้เฮ็ดดีๆมาหน่อย เฮ็ดดีๆ
เขาเฮีย
โอ้ย ไม่พออีกอะ โอ้โอ้ เก็บเกิบน้องไว้เลยลูก โอ้โห ให้ไงแบบนี้ฮะขาด ล่มใส่พี่ตายเลย ไปเบิ่งดูน้ำกบแห้งแล้วบ่ลูก โดย ขาด ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้หอมให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เห็นใจคนหล่อ ให้เธอเห็นใจ ไม่พอ ไม่พอจะใช้เวลาดนเติบไปสิแล้วเนาะ เลย น้ำกบยังพันแห้งนะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำกบกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง เออจะตกนะลูก มันกำลังสิแห้งแล้ว ดูสลาคนนี้ดื้อเด้อพ่อพี่น้องผม อืม สบายดีแหละ โอ้ยตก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 
มาไปดูลงเสือด้วยนะ
บอกเป็นยังลูกบนเสือแต่ว่าหนุ่มตกอยู่ โอเค
ไหนเบ้อเลย
ไปเปิดน้ำเลยลูก
ไหนเบ้อเลย
เป็นยัง
ไอ้แม่คุณก็ เอิ้นไอ้โชคมาเออน้ำกบ
ลองใส่มันหัวเด้อ
สบายดีโซ่
ไอ้โชคไปบ้านโชค
สวัสดีไอ้โซ่
เป็นไอ้โชคไงโชค
เอาค่ะ เอาเขาปลากับบ้านมือกล่องไข่แม่ละ
น้องโชคกันมาก อันนั้นลังบอกกบซอย กูเชื่อดอกพ่อพี่น้องเอ้ย เกิบโชคคือผู้ชายเกิบ อยู่ในเฮือนจะใส่เยอะอย่าปาตีนได้เหยียบตะปูมันยากเลย
สวัสดี โอ้หลุดยามแม่ แอเตอร์
โอ้ย สต็อปไปก่อนลูกสต็อปไปก่อน ไปที่มาเพื่อนเนี่ย โดยเนาะทางน้องโชคเพิ่นกา มาทำความสะอาดช่วยกางเกงนะเนาะ แม่ซื้อให้ตอนหน้ามื้อตลาดนัดทำบ่ลูก ตลาดซื้อให้เพิ่นมื้อตลาดนัดเนาะ เกิบมาใส่เด้ออย่าปาเด้อ ปาไว้แต่เกิบเตะบ้านหั่น ตลอดไปเหยียบแก้วเหยียบหยังอันตรายเด้ ลงแม่ลูกลงแม่ ว้าวน้องโชคเป็นไง เดี๋ยวเห็นแล้วเสียมีให้ท้องห่อดอก บ่มียังให้ได้มีแต่มีได้ เลยเสียบน้ำมาในลูก เลยเนาะ โอ้ ได้น้องโชคแล้วมาสอยกับลูกเช้านี่แล้วสอยกัน แม่ไปอยู่ก็ชอบ ไปเปียกปะ ใส่ลูกตกนะลูก ใส่ มันตกนะลูกจะตกนะลูก คุณน้อยๆสลาดื้อกับหมูพอมีน้อย <laughs> โชคจะได้อาบน้ำมาโชค ใกล้เลยลูกใกล้เลย ใกล้ที่จะตักอีก เดี๋ยวล้างข้างหน้าก่อน อืมเกือบเกือบเกือบเหยียบห้องเกือบเกือบ เชื่อว่ากบมัน หายไปแค่มันเริ่มโชคเมื่อบักลายเนาะ
ไหนไม่ใช่หนังหนังจะไปจะบอก
เด้ ถูกจริงถูก จะอยู่ในติดรถจะอย่าติดรถจะรู้ว่าเพิ่มมันอยู่ในติดรถเด้อ เพราะอะไรโชคเองโลกมันบอกมาดอก มันก็เคี้ยวคือเก่าแล้วไม่ไปเปิดน้ำใส่ เอาเก็บขึ้น จะหน่อยกบที่เขาไปค่ายไหมน่ะ แล้วเอามีมาให้อ้ายสองห่อแล้วลูก ส่งกระเปื้อนมาเลยเกิดมาใส่เด้อ เอาไปต้มกินหน่อย